มื้อนี้ออกล่าไข่มดแดงพี่น้อง หั่งน้อยๆต่ำๆนี่ หักมาสั่นเอาโลดนี่ ได้อยู่ถ้วยหนึ่งนี่ต่ออันสั่นใส่หูเอาอยู่หั่งมันนี่ อุ้ยแต่ว่าแม่มันก็หลายแม่เป่งก็หลาย มื้อนี้กินของสูงแล้วมื้อนี้ พี่น้องไปแหย่ไข่มดแดงกันปะ หากินของสูงขึ้นโคก มื้อนี้ ขึ้นโคกกินของสูง พุ่น ปาด มาโพดแท้ เบิ่ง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 หั่งนี่ ปาด โพดแท้ แต่ละหั่งไข่ไข่ หั่งนี่ก็ไข่อยู่ เบิ่งเด้อพี่น้องเอาลงมาสู้ ลงมาสู้ให้เบิ่ง แม่มันก็หลาย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แม่เป้งป๊าดแม่เป้งออกเบิดแล้วเทใส่พระเขา แม่เป้งไตหนีเบิดแล้ว บ่เหลืออะไรแม่เป้งนี่ นี่พี่น้อง ขึ้นโคกก็ได้จังสิละ ได้ไข่มดแดง แม่เป้งไตออกเบิด เปียวคู่มาแบบเอาคู่มาใส่ คู่มาใส่ โอ้ย แม่นพุ่น แม่มันกัดข่อย เฮ้ยกัดขากัดกุ่น โอ้ยมาออกซอยแน่ พุ่น แม่เป้งมันไตเต็มแผ่นดินอยู่ บ่เข้าคู่ พี่น้องได้แม่นสองโลนี่ล่ะไข่มัน นี่ก็แม่เป้งนี่ แม่เป้งก็หลายอยู่ มันไตออกเบิดได้ซ้ำนี่แม่เป้งมันพี่น้อง กินสองสูงนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ